สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาดูสวนนะจ๊ะ ตอนนี้ช่วงโควิดเราก็ต้องปลูกผักกินกันนะจ๊ะ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง เนาะมาดู อากาศมันก็จะร้อนหน่อย วันนี้ก็ประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด นี้เราก็จะมีผักกวางตุ้งกำลังออกดอก เดี๋ยวจะเก็บเม็ดไว้ทำพันธุ์มันต่อ มาหาพันธุ์ยากเลยจ้ะช่วงนี้ อยู่ต่างประเทศมันจะหาซื้อผักเอเชียก็ยากอยู่ ก็จะมีพริก แต่ยังไม่รู้ว่าพริกอะไร น่าจะเป็นพริกใหญ่ พริกยาวหรืออะไร <laughs> มันปนๆกันไปนะจ๊ะ นี่มะเขือม่วง มะเขือยาว นี่ผักกุ้ยช่ายเรา หอมอันนี้ อ่า เราก็ซื้อมากินเสร็จเราตัดแล้วก็เอามาปลูกค่ะจ้ะ ก็ได้อย่างนี้แหละ แต่มันก็ไม่ค่อย มันก็ไม่ค่อยโตเหมือนที่เขาปลูกขายกัน มีพริกอยู่ต้นนึง ปลูกมาตอนนั้นเจอร้อนจัดมันตายก็เลยเหลืออยู่แค่ต้นเดียวเองจ้ะเนี่ย จะให้ดูใกล้ๆลูกก็โต แต่ไม่ค่อยดก ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย ไม่ค่อยได้บำรุง ไม่ค่อยมีเวลาค่ะช่วงนี้ ถึงไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย เพราะว่า งานทำงานมันเลิกมาช้าแล้วนะจ๊ะ มันก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไร เอามาตรงนี้ <coughs> อันนี้โหระพาต้นหนึ่ง <laughs> เอามาปลูกไว้ มันยังมีชีวิตรอดให้ตอนช่วงหน้าหนาวก็ยังดีอยู่ ยังได้กิน อันนี้กุ้ยช่ายหมดเลยจ้ะ มันแพร่พันธุ์ไว้ นี่กุ้ยช่ายนะจ๊ะ อันนี้ใบแมงลักกับใบกระเพรามันปนกัน <laughs> นี่มะเขือด้วยหลง ไม่นี่มะเขืออะไรไม่รู้ นี่ใบกระเพรา มันหลงมา อันนี้ปลูกผักรวม <laughs> ผักเครือรวม ก็จะมีบวบ มีมะระ นี่มะระอยู่นู่น มีลูกแล้วด้วย ตรงเน่งตรงเน่ง มีหนึ่งลูก ก็มีถั่วฝักยาว อยู่นู่นจ้า ถั่วฝักยาว เห็นไหมเอ่ย น่าจะไม่เห็น ไม่ได้ซูม กล้อง <coughs> ขอโทษค่ะ เป็นหวัด ถั่วฝักยาว ก็จะปนๆกันนะคะ แต่บวบมันไม่มีลูกเลย กินแต่ยอด มันแน่นเกินไปที่แรกก็กลัวว่ามันจะไม่ขึ้นเพราะปลูก ตอนนั้นปลูกแล้วมันก็ไม่ขึ้น ขึ้นมามันก็ตายเพราะมันร้อนจัด ทีนี้ก็เลยทำแบบนี้ ปลูกรวมกัน มันดันขึ้น <laughs> แต่ไม่รู้จะทำยังไง นั่นมะเขือเทศ ซูมดู มันจะเป็นลูกอย่างเงี้ยจ้ะ อันนี้ลูกโตนะจ๊ะ แต่ว่าเราปลูกมันจะไม่ค่อยโต ปุ๋ยไม่ถึงค่ะ กระถิน นี่จ้ะ ตัวนี้ก็จะเป็น มะเขือยาว เขือยาว มีลูกละ ยาวจริง ปลูกมะเขือยาวแล้วก็พวกผักกาดมันก็อยู่ข้างล่างค่ะ ผักกาดเขียว แต่ต้นมะเขือยาว นี่กระถินเราก็มาเซมไว้แถวนี้ อันนี้มะเขือเปราะ ก็จะปนปนกันมานะจ๊ะ ไม่ดกเท่าไหร่ ก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ นี่มะเขือเปราะในกระถาง อันนี้จะปลูกในกระถาง เพราะในกระถางจะไม่ค่อยออกลูกโตเท่าไหร่ อันนี้ มะเขือพวงค่ะ นี่มะเขือพวงก็จะอยู่อันนี้ ตอนนั้นมีสองต้นนะคะ ตายไปต้นหนึ่งแล้วค่ะ รากมันเน่าหรือ ตอนช่วงไป กลับบ้านไปไทยมันมามันเหี่ยวตายหมดเลย ต้นเบ้อเร่อเลยค่ะ แต่ต้นนี้ก็ประมาณสองปี ได้แล้วค่ะ สองปีกว่า นี่ก็ออกลูกนิดหน่อย <laughs> ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย ไม่ค่อยได้บำรุงอะค่ะ มันไม่ค่อยติดลูก บางทีมันเจอร้อนจัดนะคะ เรารดน้ำมันพื้นน้ำมันจะแฉะแต่ว่ายอด มันก็จะเหี่ยวไหม้ มันก็ดอกมันก็จะร่วงอะค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็พอได้อยู่นะคะ มันก็เดี๋ยววันนี้จะมาตัด มะเขือพวงค่ะ ไปตัดไปแช่แข็งค่ะ เพราะว่า มันเริ่มใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไม่มีกิน อันนี้ทำการตอนตอนตอนไว้ อ่า แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นผลหรือเปล่านะคะ ต้องรอดูค่ะ เพิ่ง เพิ่งก็ลองตอนดูค่ะ ไม่เคยตอนสักที <laughs> อันนี้ก็หอม ต้นหอมเราอะค่ะ ต้นหอมบ้านเรา หอมแบ่งค่ะ ปลูกแซมกับ พริกค่ะ อันนี้จะเป็นพริกไม่ค่อยเผ็ดนะคะ พริกใหญ่ พริกใหญ่สีเขียวๆนะคะ โอ้ เงาหมวก เบลเลอร์ใช่ หมวก <laughs> อันนี้คะน้าค่ะ มันแซมกันขึ้นมา เพราะแต่ก่อนนี้ ตรงนี้จะเป็นแบบปลูกคะน้าเยอะค่ะ แล้ว แล้วทีนี้เม็ดมันร่วง เม็ดมันร่วงเยอะก็เลย เวลาเราขุดดินปลูก อย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะขึ้นตามมา อันนี้มะขาม เดี๋ยวมะขามนี่เจอหน้าหนาวเข้าใบร่วงหมดเลยค่ะ หัวโล้นเลย อันนี้กระถินค่ะ กระถินกำลังออกลูกเลยจ้า ออกลูกออกดอก กำลังสวย <laughs> กำลังเยอะ มีต้นเดียว ต้นใหญ่นะคะ ที่มีต้นใหญ่เนี่ย ต้นเดียว ต้นนี้ประมาณสองปีได้แล้วค่ะ ตัดมันไว้เรื่อยๆ เพื่อจะไม่ให้มันสูง ต้นนี้ ตายแล้ว มันเป็นต้นไม้อะไรไม่รู้ <laughs> หัวโล้นเลย น่าจะเอาอะไรมาปลูกใส่มันเนาะ นี่ก็ คะน้าอีกจ้า เยอะเลย เม็ดมันร่วงไว้ ไม่ต้องปลูกค่ะ <laughs> อันนี้กระถิน เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ ขอโทษค่ะ อันนี้มะเขือ พูดถึงกระถินแล้วก็ยาว อันนี้มะเขือค่ะ อันนี้ต้นเดียวนะคะเนี่ย แต่มันแตก แตกพุ่ม <laughs> ได้น้ำดี อันนี้ก็มะเขือเปราะเหมือนกันจ้า ลูกอยู่ไหน หาหน่อยเซ อยู่ไสวะ อุ้ยกำลังออก เพราะว่าเพิ่งจะเก็บไปจากชุดนี้ นี่แต่แต่นี้มีอยู่ลูกใหญ่ เดี๋ยวเพิ่งจะเก็บไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจ้ะ นี่ใหญ่ค่ะ แต่มันไม่ค่อยดกเท่า แต่ที่ที่แล้วต้นนี้ก็น่าจะได้ประมาณครึ่งโล ต้นนี้จ้ะ น่าจะได้ประมาณแค่ครึ่งโลเอง เอาไว้กิน <laughs> มานี่ มีอีก อันนั้นกำลัง แตงกวาจะกำลัง โต แต่ไม่รู้ว่า จะทันได้กินหน้าหนาวไหม กลัวจะตายก่อน นี่ชีลาวก็อยู่นี่มีประมาณสองต้น รอดรอดรอดหน้าร้อนได้ นี่ก็ผักกาดค่ะ อันนี้ ตอนปลูกเอาซื้อเม็ดมามันเป็นผักกาดห่อนะคะผักกาดผักกาดขาวในซองเป็นผักกาดขาวห่อแต่ว่าเวลามาปลูกแล้ว มันคือบ่ห่อให้หรอวะ ก็จะกระดูต้นเนาะ เหมือนไหม อันนี้เขาเรียกอะไรผักกาด ใหญ่เหรอผักกาดขาวใหญ่เหรอ ก็ซื้อมาว่าเป็นผักกาดปลีหรือว่าเราปลูกผิดหน้ามัน มันก็จะหัวมันก็จะบานๆอย่างเงี้ยจ้ะ มันมันไม่หุ้มหัวให้เรา เนาะ ผักกาด ค่ะมันก็จะบานๆอย่างเงี้ย แกงส้มเนาะอร่อย เดี๋ยววันนี้ก็จะมาหาเก็บผัก เอาไปทำกับข้าว คะน้าก็มีทุกที่ค่ะอันนี้มะเขือพวง ยังดีนะคะที่มันติดให้ ตอนนั้นหว่านเม็ดเยอะเลยค่ะแล้วขึ้นเต็มเลยค่ะมันเจอร้อนร้อนจัดนะคะมัน เหมือนแบบเวลาเรารดน้ำไปแล้วน้ำมันร้อนหรือยังไงนี่ค่ะ มันก็จะทำให้ต้นมันเฉาตายไปเลย ก็ยังมีชีวิตรอดมาให้ประมาณ สามสี่ ต้นได้ ดีใจค่ะแต่ไม่กล้าย้ายค่ะ ย้ายแล้วกลัวมันตาย มีกระถินด้วย เสียจะต้องขุดกระถินออกไปที่อื่นเดี๋ยวจะต้องรอให้ต้นกระถินแข็งแรงกว่านี้อีกสักหน่อย โตกว่านี้อีกสักหน่อย เดี๋ยวจะขุดออกแล้วก็เอาไปลงที่อื่น เอาแต่มะเขือ ไว้ ถ้าย้ายมะเขือกลัวมะเขือตายค่ะเพราะย้ายที่ไรตายทุกที ไม่รู้เป็นอะไร อันนี้ก็ตะไคร้จ้า ตะไคร้ของเราแต่ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วไม่รู้ว่าจะยังไง จะ ตะไคร้อันนี้เพิ่งตัด เดี๋ยวไปอันนี้ก็ปลูกใหม่อยู่จ้ะ เนาะ อันนี้เราก็จะ ปลูก มะระเพื่อนให้มาจ้ะน่าจะเป็นมะระขี้นก แต่แกบอกว่าเป็นมะระไม่แน่ใจค่ะต้องรอดูก่อน เนี่ยต้น หญ้านั้นน่ะเขาว่ากินได้ มันเหมือนเป็นเป็นสมุนไพรด้วย ยังไม่เคยลองเลยค่ะน่าจะ น่าจะกินได้เนาะ ว่าจะลองดูค่ะ เขาว่ากินได้ นี่ก็หว่านผักไว้อีกค่ะแต่ มัน อุ้ยขึ้นแล้วจ้านี่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น ผัก ขึ้นช่าย <laughs> หวานเยอะเลยจำไม่ได้ น่าจะขึ้นช่ายนะคะคิดว่า อันนี้ก็เป็น อีกผักหนึ่งค่ะเขาเรียก จำชื่อไม่ได้ค่ะ แต่แบบนี้มันจะเป็น ไม่มีหัวค่ะพันธุ์นี้มันจะเป็นเม็ด อะไรเขาเรียก อย่าเรียกเลยอายเขา จ้า แค่นี้แหละจ้า สวนเล็กๆจ้า ก็มีแค่นี้แหละจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่งวดหน้านะจ้า เดี๋ยวจะทำคลิปเก็บมะเขือพวง กับมะเขือเปราะนิดหน่อยจ้า จบท้ายด้วยนี่ จ้า สวัสดีจ้า